โตกมากอะเห็มันไหลลงมาเป็นลุกเนี่เพื่อมันติเต็มกัน,กน,กนลายติบแล้วมองมองเก็บมีเก็บติดไปได้รึขุดกลิ่นไม่ใช่รึก็บสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม,ม่พี่น้องกันเบอร์สุขูสุคนมาว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขา้สาสู่ซองบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม,ม่พี่น้องกับมื้อน,นี้พี่น้องบ่าสียงกัเดินทางมาบ้าน หลงนาค้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะกะสิเข่าแวะขมาดินน้ำน้องทงพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าถือว่าพลกะตกนักพี่น้องมืัอนี้กะเลยอ่าบ่ได้ออกไปถ่ายทำไก่ปนไนพี่น้องเลยเนาะการนี่แหละพลโตกพี่น้องเลยอ่าน้ากะอังกบเขียดก็เริ่มห้องเลยพี่น้องเลยห้องแตกสวดๆอยู่เดี๋ยวคำจังหน่อยกะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นกะสิออกหาการเลยพี่น้องเนาะการกบการอึงเลยพี่น้องแถวนี้ ข้างบ้านน้องทงเนาะตอนนี้เขามาฮอดได้พี่นอ้องเอ้ยฝนก็นยังตกลิ้นอยู่เนาะยังมีแดดพี่น้องยังพอดีเป็นพลอยอ่าตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเกือบสี่มุ้งแรงเลยพี่น,อนอ้องเนาะอ่ามาหนี้กันมากครับมาบ่าวจันทรพลอยพี่น้องเนาะสวัสดีพี่นอ้องโอ้บรรยากาศฝนตกพี่นอ้องเอ้ยมัอนี้อ่าฝนกำลังลงมิดอยู่ตอนนี้กันเนาะจะอ,อมาแบบมีโอกาสผ่านมาทางนี้พี่น้องเลย เออเป็นเะมากระบะเตียงเนาะมานี่กะมาสี่คนพี่น้องเลยกระบะเตียงกระบะเสียงแล้วกระบะบุญผ่านมาทั้งขึ้นชาวลาดตีแล้วกระบะทงพี่น้องเลยนี่เนาะใกล้ๆกันเลยแม่นใกล้กันอยู่นี่แต่ฝนลงมิดพี่น้องเลยตอนนี้เป่กเปอยู็นคอยเนาะแต่ว่าจะบวกนี้อาจจะนักเด็ดจังน้อยพี่น้องเลยตกแต่เศร้าเลยพี่น้องอย่างบี้ยุดธปริเข่ามาหาเด่นน้น้องทงเพื่อนนักะารเมาเบิ่งอันกับกับท็อบน้อยแล้วไหนพี่น้องมาผนหัวพระเขา มองเห็นน้ำท่วงมุดเดียว่พี่น้องเห็นเนาะเพราะว่ามองเราอยู่มันเป็นแบบคืออาตะลุกงานมองงูควายนอนนะพี่น้องตะลุกแบบมันซ่องแบบปนโกนแน่ในพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกนักมืัอนี้นะครับทีมงานมืัอนี้ก็บ่ได้ออกไปไก่ไปพี่น้องเนาะถือว่าฝนน่ะตกนักก็เลยหยุดการเดินทางอ่าบ่ไปไก่ไปไหนก็เลยแวะเข้ามที่นังมองท่งพี่น้องเนาะไปไปบ่งน้อกันพี่น้องโดูไปอาจัรยไปเป็นมู่งเนี่ย โอ้ยพ่พี่น้องเนาะนี่แหละเดินซีเดือนหาเลยเนาะปุน่นเริ่มสีตกค้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าสีลงเริ่มลงไ้ลงนาอ่าพ่อแม่พี่น้องก็สะเริ่มเตรียมคาดไทยแล้วอ้าตันี่พี่น้องกองทานเนะาะไงพลึกดีด้เนี่ยเงาคึบเนือบอยู่พี่น้องป่ารถไฟอืมคันสที่ยวก็คอดที่หนึ่งได้ประมาณ สามซี่รถอีแท็กคุ่นในพี่น้องในเะบิ่งนะี่หม่องที่อยู่อาใส่เิ่นพี่น้องเนาะเป็นหม่องอ่าเพราพี่น้องเพิ่นอนะ่าอยู่บ้านใก่หม่องของน้องทงอยูในี่พี่น้องเบิ่งกกับพี่น้องเนาะน้องทองเราอยู่ห้องเราอยู่อยู่กระต๊อบดีบอสพี่น้องเลยอืมสิบดูน้ังนะพี่น้องรถชักแล้ก็อยู่อยู่ <c oughs> Đôi xe bài đi mẹ à, Đừng bà non bên này nó Áo à, đi nó <laughs> Đi khắc thế này à, Tuấn Tóc hèn nó Đôi đôi Ừ Như là chúng của cũng bây giờ phải cài Tuấn Tóc lạc thang Phản mắt xin đi bố đi đây về Cảm ơn đỉnh nó không gần bằng. Những mực thế này nó คุณเนาะเฮ้ยู่เพื่อนพุ่นมันบ่นนบ่นโอ่เป็นยังไงข้าพูนเหรอขาน้าเมนี่เนาะพี่น้องเพราะว่าหมกน้องทุ่งมาอ่ามันคล้ายๆเป็นตุลุกน้องเนาะโอ้อเสร็จเบิ่งเบิงยังไะถือว่าต๊กนักเด้ไหมนี่นะโอ้ดีไหนพี่น้องนี่นี่คือหน้ามันมันมันยุบลงได้หนี่น้องเนาะก็น่าจะเต็มวะเพราะว่ามัน ผลก็เริ่มมาตกใหม่ๆแน่ตัวด,ดิ้งมันก็นแห้งแก่นน่านเลยถ้าต,ตกะลายนี่ก็กก <laughs> เป็ดนี่มานอนอีกเด้อะได้พี่น้องนอนเล่นเนี <laughs> น่นยพี่น้องพักเด้อน,นี่ผลกำลังตกอยู่พี่น้องตอนนี้ยังอ่าน, <laughs> <h ums> นี่แหละไม่ได้ไปใส่น้องน,น้องมั้ยนี่เนาะใส่หม <h ums> ่องของนอน ี่น้องเปียกเลย<อ>ดีจำลองเชื่อนละยยังบอ่อน้าไปไั้นเนาะน้ำซุ่มขม่านน้องเลยตอกนักนในนักคนนี้นี่แม่นเรียบร้อยเลยแถวนี้นะ<อ>ดีเด้มันบุพะดีเด้มันลมพายุบุกขเข่าบันไดมื้อนี้เรา้ากระดังเลยพี่น้องเลยอ๋อนี่น้องคุดนี่บ่ ขาเออนี่ไหนพี่น้องเอาคูณคุดเกาอีกเนาะใช้มีจกมีอย่างหว่าน้องมาคุดใช่ไหมโจกก็ไปเห็นเบี้ยอะไยจงมาทำเฮ้ยส่วนดได้นะส่วนขี้เมียงก็ได้ยังไงเดี๋ยวฝนตกซึมเขานี่นะโอ้ยพักได้น,นี่อ้บา่ารู้สึกว่ามันจะโต๊ะแห้ง,งนเลยแบบแดงเลยเดี๋ยวมันสะไหลเข้าไปอันนคุดเกิร ตอก่ากับอันพากระจารดรถอืมคุดแล้วก็อันนี้เลยเนาะอ่าเห็ดเห็ดคลองลงมานี่ก็ได้ไหนหน้ามันคลองขำม,มามองหน่อยลงทะลุกนี่ก็ได้เนี่ยไหนมันเป็นทางผ่านลงไปนี่เดินเออนั่นเนาะ เปลีนคลองล้องเปลี่นตลุกมาได้ก็ได้แต่จะให้มันไปรุ่นไปทั้งพุ่นเลยหัวจบหนบ่นมีเนาะนี่มองนี่ก็ปิดได้แล้วเนาะปิดทางประตูจะเข่าไแบบนั่นก็เค็ดคลองลงไปเลยไอ้หน้ามันตัดลงห่วยมองอันตะลุกมาเลยอื ขึ้นม,มาอีกเลยพี่น้องใกล้ๆอีกแล้วนี่โอ้มาแบบนี้เป็นอันนี้แล้วนี่บวบเนาะเป็นมากเลยพี่ชิได้ใช้อันต้มปลาต้ม,มนั่นได้พี่น้องเป็นปูแกงปลาตุปูกับพี่น้องเลยนะบ,บ,บอกเขาว่าเนาะหอมมาะเปะอย่งรถมันจัางหน่อยมันฝนลงมานี่แห้งนี่เปียกได้ี่ อืก็ไ <wounds> ก wow. okay. ่เนาะไก่แล้วไปใส่คือบูมิแจ็คตัวบาทนี่นี่เคาะปล่อยออกไปแล้ววะเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะเบื้อกับมันกะดามมันสาดเนี่ยเลย ยันเปียกบ็ิัอยู่พี่น้องเพราะมันมาค่อยล่มมันนี่อ่งี้มีแต่แต่ว่าตกนะักทองทางคาเนะาะห่างเงียบมงนก็จันกับคนตกแล้วก็เงียบเลยห้องห้องแห่งเนี้ยฝาแต่ลง โอนี่เด็กไก่พี่น้องเลยไก่ที่่าเสียงเอามาใ่้เนาะยิงตัวนี่ปนหนึ่งไปนโคมเราเหคนเอาหมากจกมานี่นมาแปลงข้างนี่ก่อนพี่น้องเลยฝนตกมานี่มันสีลายตะบูปิษตะบูเห็ดคองมานี่มันสีเข้าไปในเฮือนหือมมอ เสียมาคุดเห็ดเป็นร่องประมาณสักสักแขนนึ่งก็ได้เพราะเห็นมันระบายไปนี่มันตกมากก็เห็นมันไหลลงมาเป็นลุกในเพื่อมันตีเต็มกะลายเติบแล้วมอ,มองเก็บมีแขกติดไปได้แล้วคุดกินไม่ใช่ได้

ดีีย๋ยวน้ใหญ่ก่อสร้างไปเห็ดมุงหลังคาอ๋อตอนนี้ยังเห็ดกอ่อสร้างอยู่บ่เห็ดมุงหลังคามุงหลังคาเอาขึ้นหลังคาเพื่อนอยู่บออ๋อมันเจมมานี่นะยุดธด้วยแต่ยังเห็นงานเหตุการณ์เนาะสม่ำเสมอว,ว่าขยันนี่นะ เป็ดไก่กากาเายังอยู่บ่ย the ังค oh. ือเก่าอยู ein, đây, ่เนาะบ่ได้ตายบ่ไดอยังบ่บ่ได้ตายนลยเดี๋ยวเออมันหมดเติมหมดถักแล้วบ่เจอมันเกิดเกิดมาเลยโอเคได้ค่ะได้แล้วน้อนเดี๋ยวผลมันสัตว์เดี๋ยวมันกับเน็ตอย่างนั้นแหละ ผมมันจาหน่อยเนาะมันเน็ตเป็นคลองอหักกั้นนะบ่แรงอยู่เนาะไปบ่โัวละคือแบบยิ้มเสียงเสียนห้องก็ไปดูดักดักในน่องอันไปกา้านอยู่แถวแถวได้เนาะอากกันแถวนี้เลยแถวนี้กับแถวลุ่มเนี่ยม,มองนี้บ่มองทางผ่านมาเนียนะ่ยเนาะ มาทางผ่านมาหนิเพราะมันเป็นนองเป็นยางยู่นี่เนาะในหน้ามีสองจุดกับจุดฟังทั้งพุ่นวะดังทั้งร่มด้วยแลมีหายนะอยู่างเงี้ยโมนี่ฝนกระตกเลยฝนต๊กนักแตเมืโอนี้ก็แสดงว่ากบเขียดก็เริ่มออกมาแล้วกัดได้ยูได้กินนี่ดอกพี่น้องเลยอ๋อนี่บ่อไก่นะเนาะ ขอไันในเพื่อนเนาะดูน้องน้นนองไ่งได้มาหาได้ปะมันมาหน้าหาเจ้าอยู่ปะยังยังไม,ม่ได้มาเลยเขาไม่ได้คอยมาบปได้เขามากับบริเห็นจะเคื่อนย,ยนอยู่ตอนนี้กันเนาะ หลังคาเนี่ยมันหัวมีมจักจุดเนาะหลายจุดอยู่หลายจุดหรือวะตอกเลยก็ปูใส่มันมันเป็นหัวขามีอย่างมีอย่างยังมาปิดเนาะอย่างพวกนี้นะมาตอกมานี่ ตัวสองสามจุดคอนมันสั่นนะเน,นี่ยนะเอาไ,ไปลมมาเนี่ยมันข่อไปตรงนี้แล้ววมันต่ำนะ,น,ะนี่ยคนี่ค็รุ่นต่อไปนี่ก็เห็ดคลองแล้วมันระบาย,ยามานน่ มองทั้างข้างพี่ดิอันอยี้บ่าเนาะแล้วมองนี่ตึกได้เนี่ยเห็นมันระบายไปเนาะตกนี่อมน้ำมันไหลลงไปพุ่นเลยนี่แต่สีพานเยอะกว่านี้โอเคอยู่ฮะกลิ่นเข้าวกินน้ำเหรอว่ามันนี่เนาะกลิ่นแล้วได้ยังกินข้าวมันนี่ ซื้อมาเห็ดแหงวะเอ,อ่อซื้อหมูมาเห็ดแหงไ,ไว้หมูในตลาดหเหบอ,อตลาดวะไม่ได้กินได้เทือกคือเห็ดทานนี่ยังโบดิเห็ดได้น่องก,กว่าตอนนี้เนาะ ยังหลักบ้านอันใกล้เพิ่งเคอเห็ดตลอดเนาะชอบมาได้ไปเห็นที่ทางเรียงเลยหลักๆกันข้าวเพิ่นกะไม่ไต้เิ่ตไทานนี่มายำไหนคอนกลุ่มกลุ่มมีเนาะกองไงไปพุ่นก็ได้กเงี้ยงเลยไปหาตู้ก็ได้ พออาห้องหลังบ่บ่มเนาะไปหาก้านอึงเลิเเแ่แดงเร่อการึงมันหลังช่องมีอยู่แบบแดงเนาะ<ร>เขาได้กินอยู่เชยายมลนโต๊ะก็มีอยู่แถวนี้เนาะเอ <S <S 2> <S 2> อเียรเขาได้ โตระเกแต่วเทียงนักเลยกับผู้ใดไปทางในกับแมข้ามานี่กินเข่าวนะินกำยั้งหัวต้มบึงนะยิ่ไหวเลยดิเ้ยเนอะ อ๋อโอเคแล้วเฉยเลยอันนั้นคนหาคนอยู่ไทยกับมีอยู่บ่แต่ถามที่เจ้าโหัวอันใดก็อนไหมคนหาคนอยู่ไทยเห็นมีอยู่บ่เลยคนหาคนแบบอะไรเนาะอ๋อคนเสียคนหายนี่แหละอ่ากะบอกขอยมียันบามีผู้หายหายอยู่ไทยเหันไหมเห็นแบบอืมโดยอันคนหายว่าเดีอว่าแบบไรไปอันมันหายนี่แล้วมันบ่เห็น โบเห็นก็ว่าไอ้กับโบแม่น้ำมันบเห็นพี่น้องไหนบ่แม่ลูกชายอ๋อปูเพิ่นกินเข่าอยู่นี่บ่อ๋อพี่นะปัวอยู่ลอยเอ็ดเลยเลยดูบ้านนี้บ้านนี้แหละหลังจากว่าอ้ตายเลยเลยโบเห็นเลยห่างจ็กปีแล้วหาปีเดียวนี่เลยเนี่ยบริตติโตมาเลยบอ เจ้าหูก็รายละเอียดนะเพราะนี่ว่าบ้านนิ่วบ้านผัวเพิ่นบ้านนิ่วบ้านนิ่วบ้านร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเนี่ยแม่จักอำเภอเนี่ยอ๋อเพราะจะลืมลืมอำเภอนะบ้านนี้หูจักอำเภอมีเอกสารแบบพ่อยืนยันที่ค้นหาได้บ่หูห้อยเห็นมั้ยแล้วมีหูมีอย่างเนี่ยบอหูมีอยู่เพื่อนคนแรกดูทีบ้าง อ๋อเม่ของเม่ของจ้าเนี่เป็นคนล่าว่าคนักบ้านเฮาเนาะแต่เพิ่นนแบบผัพากับคนอยู่ร้อยเอ็ดเออไปแต่แต่ปีสองพันไปน่นปีสองพัน่ะไปแ้วก็เสียแต่แปดปีขอดไปบ้าบ้าแล้วมา้ม้าลวบ้านบ้ายเอาพัวคนร้อยเอ็ดรอโดยโดยโดยร้อยเอ็ดบดนี้นะบ้านงีอยวบ้านผัวหันซื้อพัวหันซื้อเพิ่นแท้หันมุนเทียนหันว่าเพิ่นเลยซื้ออ อ๋อโดเปดูอ๋อแสดงว่าน,นั่นนี้เนาะอันแต่ว่าอันผู้บ้าแล้วนี่อันอันพ่อน่ะเป็นคนบ้านเขาว่าคือคนพ่น่อนนนเป็นคนลาวอ,อ,อ๋อมีแต่แม่ใช่เนาะแม่เพิ่งข้ามไปเอาเมียอยู่พุ่นแต่กับบริติโตมาเลยแต่บางอันนี้ได้ปีแปดเดือน <ๆ S 1> ตัวนี้อายุจักปีแล้วสาวสามเดือนห่างไปจกักปีประมาณปีแปดเดือนในสาวสามโมเมนต์โบอันเมย์แล้วอันไหน ห่างไปเฮ็ดพุ่นห่างกันเฮ็ดหางอระีบ้านนี่หันได้หาปีสิ่หาปีเดียวนี่แหละตอนคนเป็นบ้าหันกับมาแล้วมาเที่ยวมาต่อบัสโตเบอร์ได้มงหกปีนี่แหละโดยโดยวมาต่อบัสก็เลยบ่ได้มามานบ้านนี้น่ะก็เลยอยากเจ้าน่ะอยากให้ติโตเนาะติโตสอบถามหาเบิ่งว่าเป็นจังได๋คันวันนีนผู้หาอะไรอย่างห่าเบิ่งนานะคันวามากกับมาบ่มากับยังหูข้าวแบบสี่เด็ดตายหรือยังโดยโดยโดยอจังไรกะ มีเอกสารยังมีครบอยู่บ่าพ่อมีหลักฐานั่างๆอยู่ว่าเปลี่ยนหูเป็นหอยมีหูหอยมีบ่อยู่นี่บ่อหูบ่อยู่เฮือนหูไม่สมนอกสมโนกับมีเบิดดอกหูเปล่าเปลานี่ก็มีถ่ายยื่นถ่ายนางมีเบิดดอกโดยโดยโดยมานี่กัดเจว่าช่างกับมือหน้ามือในเนาะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเดี๋ยวจะเอาเอกสารมาเด้อเขาจีถ่ายให้พี่น้องเขาเบิร์ดเจอเป็นหูเนาะโดยโดยหูหายไปบ้าเขาบอก สิ่บานเห็ดได้ดัวแบบโทรทางเบอร์กับบอได้เย็นี่หันบ่มีหัดเบอร์โทรบ่ได้เลยยาตะกี้ทางทางวอทเอฟวอทอีฟกับมีทางเฟซทางไลน์กับมีคนโทรมาน่ะทางเฟซบุ๊กอันนี้เลยหายเลยบาอัดตังไหนก็เดี๋ยวเขาเอาชิเข่ามาไม่ได้แต่เด้อถ้าว่าอย่างนั้นเดี่ยเขาพอเจ้าเตรียมเอกสารไว้เด้อเริ่เป็นรูปเป็นยังก็ได้เนาะ เออนี่มีแต่รูปนั่นแหละบ่เออเดี๋ยวเฮาสิเข้ามากับบ่าวเตียงก็ได้เนาะมื้อหน้ามื้อไนเออโดยหายแตีเลยอ้ายตายเลยหายเลยบเจ้าๆๆกี้น่ะอ้ายบ่ตายหันต่อมาอยู่อืมดอาโอเคเนาะซเนาะนี่เฮาก็แวะมาได้นน้องทงก่อนอ่ะมื้อหน้าเฮาสิมากับบาเตียงก็ได้เนาะแม่เนาะดเจ้าอันเอารูปมาหยังไว้นี่เด้อมีอยู่เนาะอืเพื่อเอ่อ ติดต่อ้ัึงแค่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่กับเพิ่นก็จะได้ติดต่อมาหาว่าเป็นจังไงอย่ากู้ข่าวนะบ่มากระยาดอกโดยโดยโดยน้องไอ้กรับก่อนเด้อไปหาไปกับเตียงก่อนเนาะดูสบายดีเด้อดูน้องเลยโดยก็โอเคพม่าพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าฝนก็เริ่มมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยตลุ๊กลินเบิดมือบเบิดเบนพี่น้องเลยเนาะบุยบยุดบุยอนเลยพี่น้องเลยเนาะบุเชียงก็จะได้เดินทางกลับบ้านก่อนพอม่พี่น้องเลยเนะาะมาอาการหินมองอยู่แล้วมองน้องทงพี่น้องเลยน้ากังคีรุนเขาถ่วมมาเลยบุเชียงก็ได้บอกเป็นคุดเห็ดคลองเนาะเห็ดคลองพอให้เวลาฝนตกฝนอย่างมากให้มันระบายลงมาในมองอเก็บกันกอน ถ้าบปิดถ้าบมีทางให้คลองนึงเนี่ยในนอนพี่น้องไอ้น้าทถ่วในนอนเดี๋ยวีลำบากอีกแก้ไขไปก่อนเนาะมาจังไรกะอาบเชียงกะใช้ได้ล่าพีดานน้องไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะคนอื่นกับโบเชียงก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามากดติดตามได้ให้กำลังใจโบเชียงโดยมาตลอดพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้กับบอเซียงกับสิได้ลาพีดนนองกันไปเบอร์สุขู่สู่คนแล้วก็ขอก่าวคข้ามาสบายดีและสวัสดีกันเบอร์สุขู่สูกคนเนอร์สบายดี